ว่าน้องอยู่ในเมืองนะครับ เราก็เลยต้องเอารถท่อเดิมมานะครับ แต่ว่าเป็นรถท่อเดิมที่ว่าแบบแต่งสวยครับน้องๆ เดี๋ยวขี่ไปก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยไปเปลี่ยนรถเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราว้าไปเปลี่ยนรถแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะครับผม let's go เฮ้ยเคนโดนายพร้อมยังวะ
อ๋อครับ
เฮ้ยอย่าไปจับนะไม่มีกันตกนะรอบนี้นะ
โอเคครับ
มันมันจะคนละโลกกับลีดเลยนะ เอ็งต้องกอดเอวพี่นะ
ครับ
เฮ้ยเอ็งเคเคยขี่ลูกโตมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
นี่ก็โตสำหรับพี่แหละหกเจ็ดอะ
โคตรโตเลย
เออ แต่ถ้าถ้าเป็นสมัยเนี้ยต้องแปดสิบบวกละ
อืม
เออ แต่วันนี้ลอง sample หกเจ็ดไปก่อนนะ
ครับ
ไม่มีชักแล้วพี่ไม่มีชัก
อ่า
ชักเดิมนะจ๊ะเคนโด
เนี่ย
เออ ไปส่งบ้านนะ
ครับ
โอเคไป let's go ไปเปลี่ยนรถเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ ไปส่งน้องที่บ้านกัน กอดเอวนะ ส้นเท้านี่เหยียบได้ เออ โอเค เฮ้ยมึงกอดเอวเลย เฮ้ยไม่ใช่จับเสื้อกูเออมึงต้องกอดอย่างนี้ เออ โอเค เสียดายให้กล้องสามหกศูนย์ยังไม่มา ยังไม่ได้ซ่อม ไปเคนโด ไปกันนะครับ ก็เปลี่ยนจากลีดนะครับ เป็นนี่ฮะ น้องมะลิแทนนะครับ เพราะว่าเราออกมาโซนนอกเมืองแล้วมันก็ขี่ได้ เดี๋ยวพาน้องไปแบบเบาๆนะครับ ปล่อยคลัตช์ไปขี่แบบนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวไปส่งน้องที่บ้านกันนะฮะ เดี๋ยวรอดู react นะครับ หลังไปส่งที่บ้านว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะครับ <laughs> ว่าเป็นน่าจะเป็น first time ของน้องเลย น้องไม่เคยขี่แบบรถลูกโตเลย วันนั้นมาเปลี่ยนอะไรนะ มาไล่ข้างกับช่างพี่ โอ้โห ชอบเลยจากขี่รถเดิมเป็นไล่ข้างโอ้โหอย่างตึงเลย เคนโดบอกว่าถูกใจสิ่งนี้ โอ้แต่ผู้สาว โอ้โห ทุกคนจำเมื่อต้นคลิปได้ไหม ผมไม่อยากไปจากตรงนั้นเลยอะคนดู เออ มันมันดีมากอะมันดีมาก เออบ้านน้องไม่ได้อยู่ไกลจากเราสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขี่ไปได้นะครับ ก็โชคดีที่ว่าช่วงนี้ ไม่มีฝนนะครับ แต่เมฆครึ้มครับคุณผู้ชมฮะ ใครอยากให้ผมไปรับที่โรงเรียนนะ ยิ่งเป็นแบบโซนนอกเมืองอะไรอย่างงี้ได้เลยเว้ย เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นในเมืองเนี่ย ผมผมได้แผนแล้ว ถ้าเป็นในเมืองผมก็ไปรับได้นะ แต่ว่าต้องขึ้นลีดก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนตัวกันอีกทีหนึ่งเว้ย เราเล่นแบบ tag team อ่ะสองคันในคลิปเดียวอะไรเงี้ยคนดู เออ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ในเมืองก็ได้ไปไหวนะครับคุณผู้ชม ติดต่อมาได้เลยนะน้อง ใครอยากทำคอนเทนต์ด้วยก็ทักมาได้เลยน้อง เอ้ยอย่าปล่อยมือไว้น้อง มึงต้องกอดเอว อย่าปล่อยมือเคนโด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องไม่เคยขี่ไง ห้ามปล่อยมือเลยห้ามปล่อยมือเด็ดขาดจะไปแบบเนิบๆนะ เฮ้ยเห็นเว็บสีน้ำเงินโคตรสวยว่ะ เชด เชดโอโคตรสวย รถใครวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เคนโดอย่าหลอนดิ <laughs> โอ้ อาร์ สิบห้า เคนโด เคนโดเห็น จี เอส เป็นพ่อ เคนโดไม่ต้องตกใจเคนโด ค่อยๆไปเคนโดเนิบเนิบ กราบขออภัยในเสียงเบรกด้วยครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นกับผ้าเบรกครับ อันนี้เดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วนะเคนโดนะโอเค ไปเลยครับอาดลาด <laughs> โอเค ตกใจ จี เอส นึกว่าพ่อกูก็หลอนไปด้วยเลยเคนโด โอ้ยป้อนข้อมูลผิดๆให้กันนู่นนะอยู่ป้อมนะของแท้เห็นไหมล่ะนะ เดี๋ยวก็บอกหากันอีกไว้รีบไป let's go โชคดีที่รถไม่ค่อยเยอะครับเส้นที่เรามาฮะ เราก็ได้เตรียมการมาแล้วว่าเราจะมาเส้นไหนนะฮะ คงจะไม่มีใครขี่ตามหลังเราหรอกมั้ง นั่งดีๆนะไอ้น้อง พี่จะขี่แค่นี้แหละถ้าพี่ไม่พูดเล่นนะ นั่งดีๆอย่าเก่ง ระวังเนินข้างหน้าด้วยฮะ โอ้ กระแทกนิดหน่อยครับกราบขออภัยครับ เซ็ตโชคไว้ขี่คนเดียวเว้ยไม่ใช่สองคน กอดดีๆกอดดีๆดูเคนโดไปเก่งๆเนาะ <laughs> โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับคุณผู้ชมฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเคนโดเนี่ยกำลังเก่งๆนะคุณผู้ชม หัวเข่าเขาเนี่ย หนีบหนีบตัวผมไม่ตลอดเวลาเลยเฮ้ยฝนตกปะวะ เฮ้ยเคนโดฝนตกปะวะ เฮ้ย เฮ้ยฝนตกว่ะเฮ้ย เคนโดเอาแล้ว เราต้องรีบไปถึงบ้านครับฝนมาแล้วเคนโด let's go let's go เฮ้ยฝนตกจริงว่ะคุณดู ถ้าเม็ดฝนไม่ติดเลนกล้องกลับขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม รีบไปครับรีบไป เอฟ ซี เราป่ะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลี้ยวขวาอ่าจำได้จำได้แล้วก็เลี้ยวขวาอีกใช่ไหมโอเคโอเค นี่ เอฟ ซี ป่ะเนี่ย สวัสดีน้องเจ้าสวัสดีน้องนี่ไม่รู้จักไม่รู้ไม่รู้รู้จักป่ะเออรู้จักป่ะเออเฮ้ย <laughs> กลับบ้านเอาสรุปแล้วเป็นเพื่อนไอ้เคนโดนะครับ อ๋อเพื่อนเคนโดเหรอ <laughs> เออของแท้ของแท้ อ่าโอเคใกล้ถึงบ้านเคนโดแล้วนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้วเราว้าไปอีกรอบหนึ่ง เออแปลกเว้ยในมอมี เอฟ ซี เราเฉยเลย ไปเคนโดกอดเอว ฝนตกแล้วเคนโด แทบไม่ต้องเบิ้ลเลยอะปล่อยคลัตช์ไหลอย่างเดียวเลย เฮ้ยฝนเริ่มแรงแล้วว่ะ สงสัยต้องกินกินข้าวบ้านเคนโดแล้วแหละ ตรงไปเลยใช่ไหมไปทางไหนต่อเคนโด เลี้ยวซ้ายใช่ไหม โอเค ตรงไหนอีกเคนโด เดี๋ยวตรงนี้ โอเค ดับเลยไหมฮะเฮ้ยพี่ถามหน่อย first time ครั้งแรกความรู้สึกเป็นไงเคนโด ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
กูพี่รู้เลยว่าเองตื่นเต้นจริง หัวเข่าเองเนี่ยหนีบพี่อยู่ตลอดเวลาเลย <laughs> อ๋อถึงบ้านเคนโดแล้วนะครับนะ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เหรอ รู้สึกเสียวๆไหม
อะไรครับ
รู้สึกเสียวๆไหม
รู้สึกครับ
เออหลายหลายอารมณ์ในในเวลาเดียวกันใช่ไหม
ใช่พี่
เออขอบคุณเคนโดด้วยนะครับคลิปนี้ที่มาถ่ายคลิปกับพี่นะครับเคนโดนะโอเคครับผมไปแล้วครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ระหว่างนี้เดี๋ยว รอฝนหยุดตกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าผ่าฝนกลับก็ ไม่น่าดีเนาะเออไม่น่าดี เดี๋ยวรอฝนหยุดตกสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับคุณผู้ชมแล้วเราค่อยไปกันต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องโคตรเอา Racing ด้วยนะครับปื๊ด